ถ้าเปิดตัวเป็นแฟนครบเดี๋ยวผมบอกครับ
เออ
ถ้าผมบอกครับเดี๋ยวผมบอกครับไม่ปิดผมไม่ปิดครับ
เออโอเคครับ
อะไรนะฮะ เดี๋ยวบอกอีกทีฮะเดี๋ยวบอกอีกทีครับ
ให้เรื่อง
อย่าจี้ครับผมเริ่มเหงื่อออกแล้วฮะครับผมครับ
เกิดนิดนึงค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดมาเป็นยังไงบ้างปีนี้
ครับ ก็สนุกสนานครับผมเรียกว่าก็เพื่อนๆอวยพรกันมาเยอะจนหลายคนด่าว่าดูไม่ทัน story เป็นไข่ปลาไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็เราก็ต้อง repost ทุกอันนะเพราะว่าเพื่อนทุกคนเขาว่าอวยพรกันอย่าง แบบจริงใจอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ารูปบางรูปอาจจะสภาพไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เพื่อนลงเราก็ต้องลงครับ
เราก็ต้องรี
เราก็ต้อง re ครับถึงแม้ว่าสภาพเราจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
แม้ว่าจะแกล้งกันไปบ้าง
แกงไปเยอะเลยครับแล้วบางอันครับผม
เราตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับวันเกิดปีนี้แบบ ตั้งเป้ากับชีวิตวันปีนี้ยังไงบ้าง
อายุ
ปีนี้อ่ะผม28เองพี่ก็จริงๆก็เป้าหมายมันก็คือทำงานในวงการให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ปีนี้เนี่ยเป้าหมายหลักๆคือจะกลับไปอยู่กับที่บ้านครับคือผมกลับมาผมออกมาอยู่คนเดียวเนี่ยออกมาอยู่กับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างหลายปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่า มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะกลับไปอยู่กับแม่กลับไปอยู่กับพ่อไปได้ใช้ชีวิตกับเขาบ้างแล้วเพราะว่าเกเรมาสักพักหนึ่งออกมาอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็อยากกลับไปอยู่บ้านแล้วก็เลยปีนี้มี renovate บ้านแล้วครับแล้วก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านใช่
ที่ไหนครับอันนี้ที่
ที่บ้านที่กรุงเทพครับอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับเป็นคนกรุงเทพแต่แค่ออกมาอยู่กับเพื่อน
อ๋อแต่ก็คือไปอยู่พร้อมหน้า
อ๋อ
ใช่ใช่เอามาอยู่คอนโด
ใจกลับอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้าน
เออ
ออกมาใช้ชีวิตเองแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ดีก็ได้เรียนรู้แล้วแล้วเราก็ได้เรียนรู้แล้วได้โตขึ้นประมาณหนึ่งแล้วได้มีความรับผิดชอบกับตัวเองแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพ่อแม่เขาว่าแก่ขึ้นทุกวันอ่ะแล้วเรากลับไปอยู่กับเขาบ้างก็ดีเหมือนกัน
กี่ปีแล้วที่เราออกมา
4-5 ปีละสี่
โอ้
มันอิ่มตัวไหมเฟยกับการที่แบบว่าเราอาจจะใช้ชีวิตมาสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อิ่มตัวครับพี่อิ่มตัวกลับไปอยู่กับเขามันก็ดีก็คิดถึงใช่ใช่
แล้วเขาแบบว่าไม่ตกใจเหรอว่าลูกชายออกไปหลายปีอยู่แบบ
อุ๊ย เขาผมไม่ได้รู้สึกถึงความตกใจของเขาแต่รู้สึกถึงความดีใจแน่ๆว่าลูกชายเขากลับมาแล้วเนาะเขาเลิกที่จะแบบ หาชีวิตตัวเองแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
แวบแรกที่ไปบอกคุณพ่อคุณแม่แบบเดี๋ยวจะแบบกลับบ้านแล้วนะอะไรเงี้ยเขามี react ยังไงบ้าง
เขาก็บอกแน่ใจเหรอจะกลับมาจริงๆใช่ไหมบอกว่าใช่ครับใช่ใช่เขา
อย่างเขาไม่ได้มีเกริ่นบอกเราเหรอว่าเอ้ยกลับมาเถอะหรืออะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่า
ไม่มีครับไม่มีที่บ้านเป็นค่อนข้างปล่อยใช่แต่ว่าก็ตัดสินใจเดินเข้าไปบอกเขาว่าจะกลับมาแล้วจริงๆก็เขาก็ดีใจ
อยากกันเอง
ไม่ได้มีจุดเปลี่ยนว่าแบบว่าพ่อแม่แบบว่าเรา สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมหรือว่า
อ๋อก็จริงๆก็นิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่แต่มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเขาว่าแก่ตัวลงจริงๆทุกๆวันอะไรเงี้ยพ่อผมก็60กว่าแล้วเขาก็เกษียณไม่มีอะไรทำเรากลับไปอยู่กับเขาถ้าเราวันว่างเราได้แบบออกไปเที่ยวกับเขาบ้างมันก็ดีเหมือนกันใช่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 
เราปรับตัวเยอะไหมกับการที่ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าปกติเราก็อยู่คนเดียวมา
เดียวอยู่
นานมาก
เอ อยังไม่แน่ใจเลยครับเดี๋ยวเราต้องลองดูเพราะว่าแต่ว่าตัดสินใจไปแล้วว่าจะกลับไปมันก็ต้องปรับตัวให้ได้
อ่ะ
แล้วอย่างการ
ใช่
renovate บ้าน
ครับ
เราตั้งใจขนาด
ก็ renovate ให้กลับไปแล้วมันมี space ของเรา คือไม่ได้แบบว่า คือไม่ได้ renovate ใหม่ทั้งบ้านนะเงินผมก็ไม่พออะไรเงี้ย แต่ว่า
เป็นโซนของเรา
ใช่ก็เป็นโซนของเราให้เราได้มี space ของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยใช่ แต่ว่าหลักๆก็คือเพื่อที่ทำให้เรากลับไปอยู่กับเขา แล้วก็ใช้ชีวิตกับเขาตรงนั้น
เมื่อไหร่นะที่เราจะกลับไปอยู่ว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่
คิดว่าปลายปีนี้ได้เข้าไปอยู่แล้วครับครับ
ซึ่งก็คือตั้งเป้าว่าพอกลับไปอยู่กับพ่อแม่แล้วก็สิ่งที่อยากทำกับเขามากที่สุดคือ
สิ่งที่อยากทำก็ใช้ชีวิตใช้เวลาว่างกินข้าวเย็น
เออ
เออคือ
เพราะว่าไม่ได้กินข้าวด้วยมาหลายปี
ใช่ก็จะได้กลับไปแบบนัดกันบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีโอกาสได้แบบ ถ้าเสาร์อาทิตย์หยุดลงมาก็เจอหน้าเขาแหละ อันเนี้ยสิ่งที่ชัดที่สุดใช่ใช่ใช่
อย่างก่อนหน้านี้เราได้กลับไปบ่อยไหมเพราะอยู่
ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยเลยงานด้วยครับ งานด้วยอะไรด้วยต่างๆ ไม่ค่อยได้กลับไปใช่
เพราะว่าจริงๆคือมันแปลกส่วนใหญ่คนจะรู้สึกว่าอยากได้อิสระแต่เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราใช้
ผมสลับกับ
ตรงนั้นมาเยอะแล้ว
ผมสลับกับเพื่อนหลายคนมากเลยนะทุกคน
เออ
ใช่
อยู่กับที่บ้านมาแล้วช่วงเวลาเนี้ยจะออกละ
ใช่ เออ
ผมบอกว่าไม่ผมจะกลับเออเออเออ
แล้วเพื่อนแบบเพื่อนๆน้องๆแซวไหมว่าแบบโอ๊ยอยู่แบบ
ก็ไม่นะเขาไม่แซวเพื่อนบางคนก็บอกว่าก็ดีใช่มึงก็ออกมาอยู่คนเดียวนานมากแล้วจริงๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
อย่างเรามีโซนของเราเนี่ยเราต้องมีโซนนั้นต้องมีอะไรบ้างที่เราอยากจะไปที่เราจะคิดไว้
เออไม่มีอะไรครับแค่มี station ให้ผมได้นั่งดูทีวีเล่นเกมของผมก็แค่นั้นก็ผมก็อยู่ได้
อยู่ได้ทั้งวันแล้ว
แล้วก็ renovate ครัวนิดหน่อยผมชอบทำอาหารก็จะ renovate ครัวใช่ครับ
แสดงว่าจะทำมีแผนจะทำให้พ่อแม่กินด้วย
ทำอยู่แล้วถ้าผมทำผมทำให้เขากินอยู่แล้วใช่กินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้ทำไหมมีโอกาสได้ทำ
ผมทำตลอดทำตลอดแต่ถ้าช่วงยุ่งมากๆก็ไม่ไหวก็ต้องสั่งมากินอะไรเงี้ยอืม
หัวใจเนาะตอนนี้
กับเรื่องหัวใจเหรอ
ก็มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆครับแต่ว่าหมายถึงว่าก็เข้ามามีเพื่อนแนะนำเพื่อนเขาก็ชอบแนะนำเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราโสด
เออ
เขาจะแบบมึงคนนี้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 แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ปักหลักอะไรยังไงก็คุยเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยจริง
ยังไม่ได้แบบว่าเออยังไม่ได้แบบว่า confirm ยังไม่ได้
ๆยังไม่ได้ ยังไม่ได้ confirm ว่าแบบเออเราอะไรยังไงแต่ว่าก็คือคุยเออแนะนำรู้จักกันไปก่อนเราเป็นกลุ่มเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยใช่ใช่
คุยกี่คนคนเดียวหรือ
คนเดียวครับคนเดียวครับคนเดียวคนเดียวครับคนเดียวครับครับครับ
โอเค เออ
ช่วงดูใจ
ใช่ครับก็ดูดูกันอยู่ไปเรื่อยๆตอนนั้นที่บอกไปก็คือเลิกไปแล้วครับตอนนั้น
ยังเป็นคนเดิมกับเมื่อปีต้นปีที่แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวคุยคนใหม่
ใช่ใช่ใช่ ครับผมครับครับ
เออแสดงว่าคือเราเป็นคนที่ต้องค่อนข้างแบบชัดเจนก่อนใช่ไหม
ใช่คือ
ใช้เวลาในการคุย
เรื่องไลฟ์สไตล์สำหรับผมผมว่ามันสำคัญเออคือถ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนเราได้ใช้ชีวิตแบบที่เราทำใช้ชีวิตเราได้ผม extreme มากเดี๋ยวก็บินไปภูเก็ตเดี๋ยวก็ไปนี่ถ้าเขารับเราได้มันก็มันยากนิดหนึ่งที่จะหาคนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยป่ะที่เราไม่อยากเปิดตัวอะไรเงี้ยนะให้มันแน่ใจก่อนชัดเจนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆผมก็ไม่ได้ปิดอะไรอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยได้ปิดอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้คือถ้ามั่นใจจริงๆก็คงเปิดให้ได้รู้กันอยู่ดีใช่แต่ว่าให้มั่นใจก่อนครับให้มั่นใจก่อนใช่
เออ
คนที่เราแบบว่าอยากอยู่ด้วยในอนาคตจริงๆมันแบบเป็นภาพไหน
เป็นภาพไหนอ่ะพี่เอาตรงว่าผมคิดไม่ออกเลยอะ
เราไม่มีสเปค
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่กับผมได้จริงๆหรือเปล่าไม่ได้บอกว่า
ไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วอยู่ที่เรา
เราจะ ไม่ได้อยู่ที่เขาอยู่ที่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทนเราได้ไหมอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่ง
แสดงว่าเราก็เป็นคนค่อนข้างมี space มีโลกส่วนตัวสูงป่ะ
ใช่ครับแล้วผมเป็นคนทำอะไรค่อนข้างเร็วเพื่อนๆทุกคนก็จะรู้ว่าแบบ active มากไปนู่นไปนี่คนเดียวค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยอืมใช่
คือบางทีแบบคิดอะไรทำอะไรทำเลยไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ใช่ครับไปเร็วมากตื่นมาอยากทำนู่นทำนี่แล้วทำงานเยอะด้วยใช่
ถ้ามีแฟนเขาก็ต้องแบบเอ้ย step นี้เขาจะไหวไหม
รับให้ได้
ใช่แล้วผมก็ต้องพยายามลด ความเร็วของผมลงมาให้ match กับเขาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ยังไม่ได้โตมากก็ยังเด็กอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆลดกันไปครับผม
แต่คนนี้ถือว่าโอเคไหมคะเฟยจากที่คุยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็เท่าที่คุยมาก็โอเค
เขาเข้าใจใน
ใช่
step เราอย่าง
ครับก็
ณตอนนี้
แต่ตอนนี้
ไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเปิดตัวเป็นแฟนครบเดี๋ยวผมบอกครับ
เออ
ถ้าผมบอกครับเดี๋ยวผมบอกครับไม่ปิดผมไม่ปิดครับ
เออโอเคครับ
เป็นสาวนอกวงการ
อะไรนะฮะ
สาวนอกวงการ
เดี๋ยวบอกอีกทีฮะเดี๋ยวบอกอีกทีครับ
ให้รู้
อ ย่าจี้ครับผมเริ่มเหงื่อออกแล้วฮะครับครับผมครับครับครับผม
โอโอเค
โอเคครับครับผมขอบคุณมากครับ
ไปให้หมด